เธอ เธอ มานี่ Happy birthday to you.
ไอ้
Happy birthday to you.
โอเค
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อุ้ยเค้กอันนาด้วยอ่ะ เอ้ยเค้กเอลซ่า ขอบคุณค่ะ ไปพักขอพรก่อน เปล่าเลยนะ
อืม
อะไรอ่ะ
เอาของขวัญไง
เหรอ ซื้อเมื่อไหร่อ่ะ
มื้อเที่ยง
ไปไม่เห็นบอกเลย ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลย เค้กเอลซ่าด้วย รู้ได้ไงว่าชอบเอลซ่า น่ารักอ่ะ ถ่ายรูปคู่กันบ้างดิ